ดีครับ แนะนำตัวอีกที่
พี่ชื่อครูเล็กค่ะครูเล็กกัญญาณนาครนะคะ
กัญญาธนาครอยู่ที่บ้าน
โรงเรียนชุมชนลานสกาค่ะ
แล้ววันนี้ได้เข้ามาชวนน้องวัดนี้
มาส่วนน้องวัดเพื่อสนใจปุ๋ยชีวพันธุ์ค่ะ
ใครๆบอกผีอันนี้
ผีแว้งค่ะ
อ๋อคนก็บอกต่อกันมาถึงวันนี้กูเล็กก็ได้มานะ
บอกต่อ ค่ะผีแว้งว่าชายดีชายมาตลอด
ถึงผีข้าวมาในแปลงแล้วปันปลื้มมั่งนาด้านเน้นตึง
โอ้ยมีความสุขนี่ สุขมากเลยนี่สุขธรรมชาติ
ว่า
ปันปลื้มมั่งเอามาถึงเห็น
มือ กิ้งไหวรูปมันก็อยู่แล้ว
อ๋อกิ้งไม่รู้มาแกอยู่แล้วนะ ช่วยครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณ
ร้อยจริงเว้ย
ครูเล็กนะครับจริงๆแล้วเป็นคนบ้านผมเลยแต่ว่าเนี้ยเพิ่งได้เข้ามาเห็นแปลงของครูวัดและก็ได้ฟังเสียงบอกกล่าวจากทีมคนอื่นก็ยืนยันนะพี่นะว่า
โอเคชัวร์ค่ะ
รสชาติของ
รสชาติหวานมันเนี่ยกินตึงเม็ดลีบ
ครับ
แล้วสดสดมาค่ะ
แล้วถึงมาถึงกลองพอดีเรียนล้น
คลองพอดีเรียนล้นดีใจจัง
<laughs> ถึงรสชาตินี่ถ้าพี่เคยกินรสชาติที่เป็นเคมีกับกินอินทรีย์พี่รู้ทุกว่ามันเพื่อบ้าง
ไอ้นู่นมันจะจืดๆนิดนึงนะ
ครับ
จืดๆนะ
ครับ
ตึงเนื้อก็ไม่แน่น
ครับ
ที่เคยกินนะเราก็ไม่รู้ว่าเคมีไหมแต่อันนี้ชัวร์ว่าชีวพันธุ์
100%
100%
ว่านมัน
หวานมัน
เมล็ดลีบ
นั่นแหละดี
คนที่ซื้อไปกิน
ประทับใจ
ประทับใจเลยครับไม่ขาดทุนด้วย
ไม่ขาดทุนอยากจะเชิญชวนเนี้ย
ครับ
พี่น้องที่อยากกินทุเรียนสดแล้วก็ไร
ได้สารพิษนะได้
ยาเคมีปลอดสารพิษนั้นเชิญชวนน้องทวัด
ครับ ครับ
และประกานะคะ
ในพื้นที่ตำบลตาดีอำเภอลานกาจังหวัด
หมู่ซ้ำถาดีค่ะ
ครับก็ขอบคุณพี่ครูเล็กมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ